ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันเล่นๆนะครับ เรื่องของเหรียญ Bitkub Coin นะครับ เพราะว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับมัน ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงมากนะครับคลิปนี้เราก็จะมามโนกันนิดนึงว่า มันขึ้นมาแรงอย่างเงี้ยมันจะไปถึง ขนาดไหนได้นะครับระยะยาวนะครับ ก็ เราจะไม่ใช่มโนเฉยนะเราจะมีข้อมูลนิดนึงนะครับประกอบการมโนเพื่อให้การมโนเรา <laughs> มโนได้ <laughs> มีน้ำหนักขึ้นหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่การ มโนนะก็เป็นความคิดเห็นนะครับก็ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับเอาว่าฟัง เพื่อความสนุกใครที่มีถือ Bitkub อยู่แล้วเนี่ยก็ อาจจะได้มีกำลังใจนะครับในการถือต่อไปนะครับ มาย้อนรอยกันนิดนึงนะครับเผื่อใครที่ไม่รู้จักเหรียญ Bitkub เลยเนี่ย จะได้พอเข้าใจนะครับ ตัวเหรียญ Bitkub เนี่ย สร้างขึ้นมานะครับโดย Exchange Bitkub ของไทยนะครับ แล้วก็ ตัวเหรียญเองเนี่ยมันมีฟังก์ชันเหมือนคล้ายๆ Ethereum หรือพวก ADA พวก ที่มีความสามารถในการทำ Smart Contract นะครับสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันเนี่ย ทำงานอยู่บน chain ได้นะครับ ก็ตอนแรกออกมาเนี่ยตอนประมาณเดือน น่าจะประมาณเดือน 6 เดือน 7 นะครับ ตอนนั้นก็ ออกมาขายเนี่ยคนส่วนใหญ่ซื้อกันนะครับในตลาดราคาประมาณ 30 บาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันมีดราม่านิดหนึ่งเพราะว่ามีกำแพงราคานะครับของ Bitkub เองเนี่ยมา ตั้งขายไว้นะครับที่ราคา 30 บาทเนี่ย เยอะมากนะครับ ซึ่งทำให้ราคาเนี่ย คนซื้อตรงนั้นมันทะลุไปไม่ได้แล้วสุดท้ายราคาเหรียญก็ตกลงมานะครับ ตรงนั้นมันก็เลย แป๊กนิดหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ทาง Bitkub เขาก็ มีโครงการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็มีการ burn นะครับ burn เหรียญครับ จากตอนแรกเนี่ยที่มีทั้งหมดใน white paper เนี่ย 1,000 ล้านเหรียญนะครับ burn ลงมาสุดท้ายเนี่ย จะมีเหรียญอยู่ในระบบทั้งหมดนะครับสุดท้ายแล้วนะถ้าออกมาทั้งหมดเนี่ย แค่110 ล้านนะครับก็หายไป เกือบ 90% นะครับตรงนั้นก็ทำให้ราคาเหรียญขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็มีการล็อกครับแล้วก็ได้โบนัสนะครับเหมือนเอาไปฝากนะครับแล้วก็ได้ ปันผลตอบแทนอะไรประมาณนี้ ราคาก็ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับแต่ก็ยังไม่พ้น 30 บาทราคาที่ตั้งตอนแรกนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเห็นว่ามัน burn ไปขนาดนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย ราคามันควรจะไป ประมาณ 10 เท่าแล้วนะถ้าเอาจริงๆนะถ้ามัน burn ไป 90% นะครับ แล้วก็ มีตามมาอีกนะครับช่วงเดือนตุลาเนี่ย มีเกมนะครับ Morning Moon Village นะครับที่เริ่มเปิดให้บริการนะครับแล้วก็ทำงานบน Bitkub Chain นะครับ ตรงนี้ราคาเริ่มวิ่งแล้วนะครับขึ้นมา 30 กว่าบาทนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะจนตอนนี้จาก จาก 30 กว่าบาทเนี่ยเป็นวันนี้ 200 กว่าบาทแล้วนะครับ มันขึ้นกันวันละบางวันนี่ขึ้นเป็น 100% เลยนะครับก็ มันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วก็มี เอาจริงๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะเพราะว่าราคามันขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ <coughs> จริงๆคลิปนี้อยากให้ดู นิดนึงนะว่า ผู้บริหารเขาเนี่ยตั้งเป้าไว้เนี่ย กับไปตัว Bitkub Chain เนี่ย ยังไงนะครับแล้วเราไปดูที่เป้าตรงนั้นเนี่ย ถ้าสมมติถ้ามันถึงเป้าแล้วเนี่ย มูลค่าของเหรียญ Bitkub เนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองย้อนไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ผู้บริหารของ Bitkub เนี่ย ได้พูดไว้นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนที่จะออกเหรียญ Bitkub นะครับ ดูว่าเขามีจุดมุ่งหมายอะไรยังไงนะครับ
เราโฟกัสไปที่ Enterprise เราโฟกัสไปที่ Real Business ดังนั้นเนี่ยเฟสที่ 2 เฟสที่3เนี่ยเราจะเริ่มมีบริษัทต่างๆ เข้ามาอีกมากมายนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว NFT Marketplace ก็จะมีตัว DeFi ต่างๆ ต่อไปเราก็จะมีการ swap การ staking นะครับleverage ทั้งหมดเนี่ยจะรันอยู่บน Bitkub Chain ทั้งหมด สุดท้ายแล้ว roadmap สุดท้ายที่เราทำเนี่ยพอตอนที่เราเป็น POS เนี่ยเราต้องการที่จะอัปเกรดธุรกรรมเนี่ยครับให้ได้ ไม่ต่ำกว่า 50,000 transaction ต่อบล็อก หรือจะเป็น 100,000 transaction ต่อบล็อกเนี่ย อันนี้เราก็วางแผนตรงนี้ไว้แล้ว ตัว Bitkub Chain นะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของทีมงาน Bitkub นะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยจริงเราก็อยากให้รู้ว่าคนไทยเราอะก็สามารถที่จะสร้าง chain ในระดับโลกได้นะครับถ้า Bitkub Chain ออกก็อาจจะเป็น chain เดียวที่มีการรับรองทางกฎหมายเกิดขึ้นด้วย ก็หวังว่า chain นี้จะติด top อันดับที่ 5 ใน Coin Market Cap ในอนาคตนะครับ
นะครับว่าเราอยากสร้าง infrastructure ให้กับประเทศนี้นะครับ เราอยากจะให้คนไทยได้ใช้ของคนไทย เราอยากจะโฟกัสไปที่ real business จริง ๆ เราอยากให้ทุกคนสามารถจะสร้าง asset ได้ถูกที่สุด สามารถส่งต่อหากันได้ถูกที่สุด และเร็วไว ไม่มีปัญหาปลอดภัย transparency โปร่งใส ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิด real business use case อีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ Bitkub Chain ครับ
ทีนี้มาถึงเวลาที่เราจะมโนกันนะครับ ผู้บริหารเขา ตั้งเป้าไว้ก่อนเขามโนไว้ก่อนของเขานะครับว่า เขาจะพยายามทำให้ถึงอันดับ 5 นะครับ ใน Coin Market Cap นะครับ ถ้าดูจาก Coin Market Cap เนี่ย อันนี้ผมดึงออกมาแล้วนะครับ เอาเหรียญที่ มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ Ethereum นะครับ Binance Solana ADA Polkadot นะครับ อันนี้อยู่อันดับ 2 นะครับ Ethereum Binance อันดับ 3 นะครับ ถ้าจะให้อยู่อันดับ 5 เนี่ย ตอนนี้เป็น Solana กับ ADA นะอันดับ 5 อันดับ 6 นะครับMarket Cap ของ เหรียญอันดับ 5 อันดับ 6 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ทีนี้มาดูตัว เหรียญ KUB บ้างนะครับ เหรียญ KUB ปัจจุบันเนี่ย ที่ราคาประมาณ 8 เหรียญนะครับ 270 บาทเนี่ย มี supply อยู่เนี่ย จริงๆมันประมาณ 85 นะครับ แต่ผมต่อให้นะ เอาว่า ออกมาเต็มเลยมา max supply แล้วเนี่ย 110 นะครับ 110 ล้านเหรียญเนี่ย Market Cap ตอนนี้อยู่แค่ประมาณ 880 ล้านเหรียญเองนะครับ งั้นจะไปอันดับ 5 อันดับ 6 เนี่ย ต้องขึ้นไปอีกนะครับ อีกเยอะเลยนะครับ จาก 880 ขึ้นไป 40,000 50,000 เนี่ย ขึ้น 10 เท่าเนี่ย ก็ 8,000 เองนะครับ ก็ยัง ต้องเท่าไหร่อันเนี้ย ต้องประมาณ 50 เท่านะ อีก 50 เท่าเนี่ย ถึง Market Cap จะอยู่ที่ ประมาณเหรียญอันดับ 5 อันดับ 6 ใน Coin Market Cap นะครับ ทีนี้ถ้ามันจะขึ้น Market Cap ไปได้เนี่ย มันจะขึ้นยังไงครับ มันมีแค่ 2 ตัวนะครับ Market Cap เนี่ยเกิดจากราคานะครับ คูณกับ Supply นะครับ เพิ่ม Supply ก็ได้ แต่เขาไม่ทำกันนะ เพราะถ้าเพิ่ม Supply ปุ๊บ ไอ้คนถือเหรียญอยู่มันด่าตายเลยนะครับ เพราะว่าที่ตามมาส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมูลค่ามันจะตกนะครับ ที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องขึ้นมาจาก มูลค่าของเหรียญจริงๆนะครับ มาจากความต้องการการใช้งานจริงๆนะครับมาจากมีแรงซื้อจริงๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรหรือว่าการใช้งานจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะขึ้นเนี่ยมูลค่า Market Cap จะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นจาก ราคานะครับ price นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 8 เหรียญนะครับ เทียบกับเหรียญอื่นอย่าง ADA อย่างเงี้ยถูกกว่านะ แต่ว่า supply เขาเยอะมากนะครับเขาก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ราคามันยังไปได้เยอะนะครับถ้าดูจริงๆเนี่ย270 บาทเนี่ย ซื้อราคาเนี้ยยังถูกกว่าตอนซื้อ 30 บาทที่ Max Supply 1,000 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าเทียบ Supply ตอนนี้ยังน้อยกว่า ตอนมันออกเหรียญใหม่อีกนะครับเพราะว่าเขา burn ไป 90% นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับมโนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวลืมไป แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ตอนนี้เหรียญ KUB เนี่ย มีซื้อขายอยู่ได้แค่ใน Exchange ครับเท่านั้นนะครับ Exchange ใหญ่นะ ที่เป็น Centralized นะครับ ยังไม่ได้ ไป list อยู่ใน Exchange ต่างประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คนต่างประเทศเนี่ยยัง ถ้าพูดถึงเหรียญ KUB เนี่ยไม่มีใครรู้จักนะครับ ก็ยังเป็นเหรียญเล็กๆนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ย KUB เขาจะเข้าไป list ใน Exchange ใหญ่เนี่ย ซึ่งผู้บริหารเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าเขาต้องขึ้นไป list แน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะเป็น ให้คนทั่วโลกเนี่ยมาใช้นะครับ ถ้าจะอยู่ในแต่ Bitkub เนี่ยใครจะมาซื้อได้มันก็ ซื้อไม่ได้นะมันต้องมา สมัคร Bitkub นะครับและการจะเอาเงินเข้า Bitkub เนี่ย ถ้าเป็นเงินสดก็ต้องผ่านแบงก์ไทยอีกก็ลำบากอีกนะครับมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้า ต่างชาติเขาจะเข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็ต้องมาอย่างเดียวก็คือว่าต้องเปิด Bitkub แล้วก็ต้องเอา Bitcoin หรือว่าอะไรเนี่ยเข้ามาใน Bitkub แล้วก็มาซื้อนะครับซึ่ง มันก็ยังวุ่นวายยังยุ่งยากนะครับแต่ถ้า Bitkub เข้าไป list ใน Binance หรือว่าใน exchange ใหญ่ๆเนี่ย ทีนี้รับรองว่ามี demand เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการมโนนะครับซึ่งตรงนี้มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะแต่ว่ามันจะไปถึงขนาดไหนเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องดูกันไปแต่ว่า ถ้าเทียบ Market Cap จริงๆตอนนี้ถือว่า ยังเล็กมากนะครับคลิปนี้ก็ มามโนกันประมาณนี้นะครับก็ ดูกันต่อไปนะครับดูกันยาวๆนะครับ ก็มีโอกาสไปได้อีกนะครับอีกเยอะนะครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ